นอกจากพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเตรียมรับมือกับอุทกภัยแล้วนะคะในส่วนของจังหวัดยะลาก็เฝ้าระวังเช่นกันค่ะจังหวัดยะลานะคะยังเฝ้าระวังระดับน้ำใกล้ใกล้ชิดนะคะ หลังจากฝนตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่แม่น้ำปัตตานีสายบุรีค่ะยังคงอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่ล้นตลิ่งขณะที่เขื่อนบางลางนั้นมีน้ำกักเก็บแล้วนะคะกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุด้านกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการเตือนภาคใต้ในการรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะ สถานการณ์ระดับน้ำนะคะในพื้นที่ของจังหวัดยะลายังคงอยู่ในสภาวะเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดหลังพบมีฝนตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบล่าสุดก็พบว่าระดับน้ำในแม่น้ำสายหลักทั้งแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรียังคงอยู่ในระดับปกติและยังไม่ล้นตลิ่งข้อมูลเขื่อนบางลางล่าสุดนะคะปริมาณน้ำปัจจุบัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยจุดสามหก ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างความจุระดับกักเก็บปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรพื้นที่รองรับน้ำคงเหลือ สี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนภาคใต้ให้เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้โดยประชาชนผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยโดยเฉพาะบริเวณที่ราบที่ราบลุ่มและก็พื้นที่ลาดเชิงเขาให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ